สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ด มา พาทุกท่านมาดูล็อกกี้ครับ isuzu ล็อกกี้195จากทีมงานภูวดล โดยเสี่ยแซ็คครับ รอไหมครับ โอ้จัดมาใหม่ครับ สวยจัดเลยสี เขาเรียกว่าสีอะไรเนี่ยสีเขียว เขียวเหลืองเขียว ตองอ่อน โอ้ ดูตุ๊กตาข้างนี้ยังไม่ถอดออกเลย ยังคาถุงอยู่เลย เสี่ยแกบอกว่ารับ ขนย้ายรถ แมคโครรถเกี่ยวนะครับ รับจ้างด้วยนะครับ ใครที่สนใจ ย้ายรถขนาดใหญ่เครื่องจักรขนาดใหญ่ครับ รับจ้างนะครับ ล็อกกี้195สุดสวยเลยครับคันนี้ ยาง9ยาง9ขอบ20โอ้ ปลายท่อหม้อก๋วยเตี๋ยว โอ้ กันชนนี่จัดมาใหม่ครับของเดิมนี่ถอดออก โอ้รถใหม่ครับรถใหม่ สวยครับ สีสวยมากเลย มีบันไดสำหรับรองรับรถเกี่ยวครับ รถเกี่ยวรถแมคโครก็ขึ้นง่ายครับรถขุด โอ้ แจ่มเลยครับแจ่มเลย ราคาค่าตัวนี่ก็ จัดมาครับ600,000 นิดๆครับ รวมชุดแต่งแล้ว ก็600,000 ไปปลายๆครับ นี่เสี่ยจัด กันชนมาใหม่ครับ กันชนเลด ดูของเดิมครับของเดิมก็มี นี่ ของเดิมอยู่หลังรถครับ ซึ่งไปเปลี่ยนมายังไม่ได้เอาลงรถเลยรถก็เพิ่งมาครับ รถขุดก็ยังไม่ได้ขึ้นครับเพิ่งเอามาจอดสดๆใหม่ๆหมาดๆตอนเย็นสงสัยวิ่งดินเสร็จก็ต้องมีการ เจิมรถกันหน่อย <laughs> ฝากด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่จะย้ายเครื่องจักรหนัก เดี๋ยว ท้ายคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรให้นะครับ สำหรับทีมงานภูวดลโดยเสี่ยแซ็คครับ จะพาไปดู รถขุดต่อครับนู่นครับ โอเค พักกินน้ำครับ <laughs> พามาดู โกเบโก้ HK 140 140ตักดินใส่6ล้อครับ โอ้ทางขึ้นบ่อนี่ มันเลยครับนู่นครับ เดี๋ยวต้องพาไปดูตรงนู้น มาชมรถขุดก่อนครับ รถเท่าแก่กากบาทแตก แพงล่ะ น็อตหลุด ตัวหลังนี่บ่ โอ้มันคายตัวน่ะ โอ้น็อตคาย เห็นบ่ครับ เอาแกมากัน <laughs> เดี๋ยวมันหลุดออก ฮะ มันจะบ่หลุดออกบ่ โอ้ ตอนเย็นค่อยขันพะนะ เอา พามาชมรถขุดครับ เอามุมไหนดีวะ แดดคือฮ้อนแต่ว่า ออกตัวไปแล้ว โอ้ฮีโน่ สบาย โอ้ฝุ่นตลบอบอวนเลยครับ ผมกับบ่มีบ่เนี่ย เอา โอ้ย้อนแสงไป ทางนู้นก็ ไม่มีที่อยู่อ้าว เอากันอย่างนี้แหละ โอ้ฝุ่นก็เยอะโอ้ไง โอ้ยมัน คู่กันนี่มันสวยนะครับนี่ ยืนคู่กันครับรถขุดกับรถดำ รถเท่าแก่เอง เต็มแล้ว ตรงนี้ขึ้นสบาย เดี๋ยวต้องพาไปชมตรงนู้นครับว่าจะเป็นอย่างไร เลิกงานจังโมง
ประมาณ5 โมง นี่แหละ5 โมงครึ่ง ตอนหยุดเรียนอยู่บ้านถ้ากันเรียนคอมอยู่ครับ
บ่ โอ้แอร์เย็นดีเว้ย เอาทางเนืดๆ เอ๊ะเที่ยวแล้วครับมื้อนี้
<laughs> ไม่ได้นับแล้วครับ
เที่
มาแต่เรียนอยู่บ้านเรียนน้ำอีกอยู่ครับ มานี่รอบบ่าย
โอ้ ดูทางดูทาง แดนอยู่ไสอยู่บ้าน
อยู่บ้านบากครับ
โอ้อยู่พุ่นแล้วจังมาพี่
เมียนครับ
โอ้นุ่มนุ่มนุ่มนิ่มดีเว้ยรถไหม ได้ขี่รถหล่อครับวันนี้ รถเท่รถเท่ โอ้สะอาดสะอ้านดีเว้ยรถ เฒ่าแก่ดูแลเองหรือว่าดูแลเอง
เฒ่าแก่ครับ
โอ้ โอ้ข้านขึ้นแบบสบายสบายเลยตัวนี้ มันมีช็อตเด็ดเลยวะ
<laughs> บ่มี
<laughs>
คันบ่อยู่พุ่นมีอยู่
โอ้นี่เด้ท่านนี่ว่าซื้อมาใหม่วะ
ครับ
ผู้ใดขับ
ไอ้จ้อยครับ
เป็นพี่ชายบ่หรือว่าจั่งใด รถมอไซค์เด้อ มอไซค์ทางซ้ายขวาขวา รถผู้สาว
อีกผู้หนึ่งนะครับผู้เสือสีฟ้าๆคือกันว่าโอ้
โอ โอ้รุ่นนี้รุ่นยังวะแน่มีการแซวสาวด้วยครับ <laughs> ว่าน่ะดีไฟใส่ โอ
มีอย่างเนาะ
้ ดีไฟใส่ผู้สาว ซื้อมาเท่าไหร่ก่อน
อันนี้ว่ามัน
40 บ่เท่าไหร่ก่อนได้ยินว่า
40เท่าใดบ่ครับ ผมก็บ่รู้นำคือกัน40กว่าๆนี่ล่ะ
บ่
ครับ
รอบซ่าป่ะ
บ่ทันได้ข่าวนำเพิ่นอยู่
โอ้
ผมบ่รู้นำ
โอ้ หยมยั่วยั่วดีเว้ย
แดดแห้งก็บ่ได้ จุก
เจ้หยมดีพอเนาะ
นะครับ
โอ้ นั่นแหละนิ่มดีเว้ย ดูกระจกครับ ยำเลยครับ โอ้ โอ้ กล่องสั้นครับพี่น้องขอไป <laughs> รถโคตรนิ่มเลยครับ เอาลบจังได้ลูกพี่ <laughs> แล่นฮอดเกียร์ได้นี่
ได้เรียนได้เกียร์ห้าแล้วครับผมอยู่นี่
อ๋อ
ไม่ได้ขึ้นเกียร์หกก็เกือบ
เกียร์ ขึ้นบ่อเกียร์ใด
เกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองขึ้นได้ไหมครับผมมันขึ้นแต่เกียร์หนึ่งเพราะมันสิขาดก่อน
บ่
น็อตสิขาดแล้ว
แรงถือว่าเกียร์สองสบายเลยครับ ดูทางเข้าครับ โอ้เซียนเซียน ไปเขาแบบซุบซับเลยว่ะ โอ้อันนี้คือขี้ดากวะ ประเดี๋ยวนี้เราอยู่บ้านใด
บ้านนู้นดอกกระเจียวครับบ้านเนี่ยก็นู้นสว่าง สนามไก่นะครับ
นะ
ไม่ คนโบกอยู่ทางไหนล่ะ
บ่มีผู้ใดบวก มาของใดเท่เลย <laughs> โอ้ บาดโทษ
ไม่เห็นคนโบกว่ากล้าถอย
จมมาลงมา
บ่ว่าเลิกไปไหนอ่ะ
เจ้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ศึกษาดูงานครับ ออกยังสีเลยเจ้ โอ้แรงแรงแรง ว่านี่เราคือถอยบ่เบิ่งรถเลยว่ะ
แต่ว่าเราเดินอยู่อ่ะ เราเที่ยวข้างกัน
เจ้
เรามาถอยต่อข้าง
ใกล้จะเลิกงานแล้วครับ งัวเริ่มเข้าคอกแล้วครับ จักหน่อยก็เศร้าครับ โรโบคอป เอาหลีกทางรถหนักก่อน 210มาคันหนึ่ง
แม่นครับ
โรโบคอป
ตา
คลิปนี้ก็ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้นะครับ สวัสดีครับ